สวัสดีครับ ในเวิร์กช็อปนี้เราก็จะได้เรียนรู้วิธีการระบุว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ณจุดไหนของกระบวนการซื้อนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ ที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปในการซื้อนะครับ ก็ อันหนึ่งอันใดเนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ณจุดใดจุดหนึ่งแต่ว่าอยู่ในระหว่าง 2 ขั้นตอนก็ได้นะครับ ที่จะพูดต่อไปใน 5 ขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็นอกจากการพูดคุยโดยตรงแล้วเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะ บอกว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ขั้นไหนได้จากบทสนทนากับเพื่อนของเขานะครับ หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยค้นหาออนไลน์แล้วก็อื่นๆได้ข้อมูลจากที่อื่นมานะครับ แล้วก็ลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะมาที่หน้าร้านเนี่ยหลายครั้งแล้วก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่าตัดสินใจไปที่ขั้นถัดไปนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจได้เร็วกว่านั้น ในกรณีที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องช่วยลูกค้านะครับ โดยการให้ลูกค้าเนี่ยก้าวเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็มาเป็นแฟนของ Apple นะครับ แล้วก็ อย่าลืมว่าควรจะนอกจากจะซื้อสินค้าแล้วก็มาเป็นแฟนของ Apple แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมแนะนำให้ซื้อสินค้าที่อยู่ในระบบนิเวศของ Apple นะครับ ให้มากขึ้นด้วยในอนาคต ก็คือพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็สิ่งที่จะนำพาไปสู่ อุปกรณ์ของ Apple รุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันจะออกแบบมาให้เป็นเส้นตรงก็จริงนะครับ ต่อไปนี้ที่จะพูดแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนยิบย่อยด้วยในระหว่างทางนะครับ จากที่เห็นที่ กราฟของเส้นทางในภาพนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเรามาดูจากเส้นทางแรกกันก่อนเลย ก็คือเป็นเส้นทางของลูกค้าที่ไม่รู้จัก Apple นั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อถือแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน อย่างเช่นคู่แข่งของ Apple อย่างพวก Android หรือว่า Windows Phone Windows Mobile นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพวกลูกค้าเหล่านี้ก็จะอาจจะไม่เข้าใจในแพลตฟอร์มของเราที่เป็นระบบ iOS หรือ macOS นะครับ แล้วก็ยังมีข้อสงสัยแล้วก็ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับ ระบบนิเวศหรือว่า ระบบของซอฟต์แวร์ของ Apple เองนะฮะ ถัดมานะครับ ก็ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ เป็นปกติเป็นลูกค้าทั่วไปที่เฉยๆกับ Apple ลูกค้าพวกนี้คนพวกนี้เนี่ยจะมีความเป็นกลางนะครับ แล้วก็จะไม่มีความเห็นทางด้านบวก แล้วก็ด้านลบที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของตัว Apple เลย นะฮะ ลูกค้าพวกนี้อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของเราเช่นกันเหมือนกับลูกค้า ท่านแรกที่ไม่รู้จัก Apple เลยนะครับ ต่อมาในขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเจอกับลูกค้าที่อยู่ในขั้นที่กำลังจะเรียนรู้ในความเป็น Apple นะครับ ลูกค้าคนนี้ก็จะเพิ่งเริ่มศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ iDevice หรือว่าเครื่อง Mac ทั้งหมดของ Apple นะครับ คนเหล่านี้ก็กำลังจะประเมินคุณค่าแล้วก็เทียบราคาของผลิตภัณฑ์ ซึ่งแน่นอนว่าเราเจอลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราก็จะเจอบ่อยนะครับในลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ กลุ่มที่กำลังเรียนรู้นั่นเอง แล้วก็แม้ว่าคนพวกนี้จะเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ แต่ก็อาจจะต้อง มีการปรึกษาเพื่อนหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ บางทีอาจจะเจอที่ว่าเชื่อเพื่อนมากกว่าคนขาย ต้องมีคนแนะก่อน คนพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะยังเชื่อทะแนะมากกว่าคนขายหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทีนี้มันก็จะเชื่อมโยงในการที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นข้อดีของเราด้วยก็คือ ลูกค้าพวกนี้ก็จะเริ่มซื้อสินค้านะครับ อยู่ในกลุ่ม buying ก็คือจะซื้อไปใช้งาน ลูกค้าพวกนี้ก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการก้าวเข้าสู่จุดเริ่มต้นนะครับ ในระบบนิเวศของ Apple นะฮะ แล้วก็คนพวกนี้ก็จะหาข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะซื้อ บางคนมาถึงก็จิ้มซื้อเลย ก็คือดูมาแล้ว ทำความเข้าใจมาแล้ว มีคนแนะนำมาแล้วนั่นเองครับ มาถึงก็ซื้อ พวกนี้ก็จะอยู่ในขั้นที่กำลังจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แน่นอนครับ เพราะว่าเขาซื้อใช้งาน กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นApple เรียกว่าเป็น Apple Fan และเป็นแฟนของ Apple ก็คือเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของเรานะครับ คนเหล่านี้ ช่วยสนับสนุนให้เราขายสินค้าได้ทำให้เรามีเงินใช้นะครับ ก็คือคนพวกนี้นั่นเองที่เป็นคนให้เงินเดือนกับเรานะครับ ลูกค้าที่เป็นแฟนของ Apple หรือลูกค้าที่มีอุปกรณ์ของ Apple ใช้งาน แล้วก็ชื่นชอบในระบบนิเวศของ Apple นั่นเองนะครับ คนพวกนี้ก็จะรู้จักคุณสมบัติและก็ประโยชน์บางอย่างที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นคนที่แนะนำให้เพื่อนหรือครอบครัวได้ใช้ด้วย ตรงจุดนี้สำคัญมากนะครับ ก็เวลาที่ เราพบปะกับลูกค้าได้สนทนาคุยกับลูกค้าเนี่ย ก็ขอให้ เราพยายามผลักดันนะครับ ให้ ลูกค้าเนี่ยไปสู่เป้าหมาย แล้วก็คือเราก็ต้องจดจำตามหัวข้อนะครับ จดจำเส้นทางของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยู่ในจุดไหนแล้ว อยู่ในจุดที่ คาบเกี่ยวหรือว่าอยู่ในจุดเริ่มต้นเราก็ต้องพยายามหา จุดนั้นให้เจอนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม buying แล้วก็ กลุ่มที่เป็นแฟนของ Apple เป็นพิเศษด้วย เพราะคนพวกนี้แหละครับก็ที่จะต่อยอดแล้วก็นำพาสร้างสรรค์ให้เราเนี่ยเกิดผลงานขึ้นมาต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อเส้นทางสั้นๆนะครับ ใน หัวข้อของ Master the Experience นะครับ จดจำเส้นทางของลูกค้า สวัสดีครับ